ขณะที่ภาคความเดือดร้อนนะคะของภาคธุรกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลาล่าสุดวันนี้นะคะตัวแทนนักธุรกิจในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะมีการเข้ายื่นหนังสือนะคะถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะในการขอให้ทางรัฐบาลนะคะหยุดจัดเก็บภาษีที่ดินค่ะในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ระบุนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นก็ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่แย่มาตลอด สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยดรสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภานะคะตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาค่ะเดินทางเข้าพบกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะเพื่อนำเสนอความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาจากนโยบายการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางด้านดรสิทธิพงศ์นะคะระบุว่าการเข้ายื่นหนังสือถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการส่งเสียงความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ประกอบการไปยังรัฐบาลขอให้มีมติทบทวนเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปีนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ปฏิเสธคำขอของกกรหรือว่าคณะกรรมการร่วมเอกชน สาม สถาบันประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยค่ะที่ได้มีการยื่นหนังสือต่อกระทรวงการคลังไปแล้วก่อนหน้านี้เพื่อขอให้กระทรวงการคลังขยายระยะเวลาการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาและก็ลดภาระของประชาชนและก็ภาคธุรกิจ โดยบอกว่าถ้าหากรัฐบาลจัดเก็บภาษีในอัตราก้าวกระโดดนะคะจากอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการสร้างภาระให้กับประชาชนและภาคธุรกิจอย่างต่อเนื่องเนื่องจากหลายธุรกิจยังไม่ฟื้นตัวและหลายธุรกิจก็ยังอยู่ในระยะประคับประคองไม่ให้ล้มในขณะที่หลายรายก็ล้มลงไปแล้วก็มีโดยเฉพาะในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาบริเวณด่านพรมแดนของประเทศไทยกับมาเลเซียที่ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเป็นหลักเมื่อทั้งสองด่านได้ปิดนะคะไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางข้ามไปมาเป็นเวลากว่า สอง ปีทำให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เองก็ไม่มีรายได้ขณะเดียวกัน สอง ปีที่ผ่านมานะคะผู้ประกอบการก็ไม่ได้รับการเยียวยาใดๆจากภาครัฐบาลต้องใช้เงินเก็บนะคะสะสมมาประคองธุรกิจให้อยู่รอดขณะที่บางคนต้องใช้บริการเงินกู้นอกระบบเพื่อมาประคองธุรกิจ และก็การที่รัฐบาลประกาศจะให้มีการเปิดด่านพรมแดนทางบกนะคะให้มีการข้ามไปมาของนักท่องเที่ยวทั้งสองฝั่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งเมษายนนี้โดยส่วนตัวมองว่าถือเป็นการเปิดพื้นที่เพื่อฟื้นเศรษฐกิจแต่สถานการณ์นี้นะคะผู้ประกอบการส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้เงินทุนเป็นจำนวนมากเพื่อมาปรับปรุงกิจการเนื่องจากที่ผ่านมานะคะพบว่ามีหลายธุรกิจได้ปิดกิจการไปแล้วกว่า สอง ปี ธุรกิจทุกอย่างอยู่ในสภาพทรุดโทรมค่ะจำเป็นต้องซ่อมแซมปรับปรุงก่อน ถึงจะสามารถเปิดให้บริการได้ การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ จึงจะเป็นการสร้างภาระให้กับผู้ประกอบการอย่างมาก มีผู้ประกอบการหลายรายนะคะบอกว่าที่ยังขาดเงินที่จะนำมาชำระภาษีทำให้ผู้ประกอบการมีความกังวลที่จะต้องชำระค่าปรับเพิ่ม หากชำระเลยกำหนด และหากไม่สามารถหาเงินมาชำระได้ทั้งภาษีและก็เงินค่าปรับ อาจจะถึงขั้นถูกยึดที่ดินไปขายทอดตลาดต่อไป โดยบอกว่าหลังจากที่ได้มีการเข้าพบนะคะกับทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่าได้มีการกล่าวถึงสถานการณ์ณปัจจุบัน และให้ความเห็นว่าช่วงนี้ประชาชนจำนวนมาก ยังคงได้รับผลกระทบจากวิกฤตของสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น รัฐบาลเองก็ควรจะลดอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินให้กับประชาชนเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระในช่วงวิกฤตแบบนี้ไปก่อน โดยทางพรรคเพื่อไทยเองจะมีการนำเรื่องนี้เข้าคณะกรรมาธิการ เพื่อที่จะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือ เพื่อหาทางออกและก็ช่องทางในการลดภาระความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญอยู่ค่ะ